สแกนมาก่อนแล้วกัน โอ้ยพอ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 เรียบร้อย พอมึงไปสแกนหน้าบ้านอะ ไม่แรงเท่าไหร่ผมว่าอุ้ย นี่กูโดนสโลว์อะ เรียบร้อยเลย
ตายแล้ว
อ่ะว้าวว้าวอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ย อืม แย่ละไม่มีตัวยิงเอ้า ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไป เป็นเข้าปะ เข้าปะเข้าปะ สวยเป็น รามอยู่หลังรามอยู่หลังเฟนรามอยู่หลัง อืม พี่เดียวลึกไปพี่ นี่ เอาตาย ฮิวหมดว่ะเฟน เออ เฟนมึงมีสิ เนี่ยมันฮิวเฟนยากมากถ้าเพื่อนยืนซ้อนกัน มันเล็งเป้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบน่าจะให้คนเจ็บก่อน ว้าย เออ มีคนอยู่ข้างๆอะเฟน โอ้ย เต็ม ฮิวหมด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 สวยพี่เดียวสวยพี่เดียวอุ้ย สวยสวยสวยเอาหมดเลยพี่เอาหมดเลย เออ
เฮ้ยแล้วไนท์ลาดเหรอ
จริง
จริง เฮ้ยซิกมาเอาหอกหรือเอาโล่ดีวะ
เอาโล่ดีกว่า
โล่
หอกมันดูดได้เออโล่ดีกว่าใช่กันไปอะ แล้วแต่พี่อยากเล่นเลย โอ้มันดูดให้ฮะเพื่อนจะมีติดแล้วเฟน เฟนเอาปะ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ กำลังฮิวฮิวเอ้ยฮิวมันนึง เอ้า มาล่า โอ้พี่เดียว พี่เดียวเจอพี่ ลึกไปนิดนึงนะ เฮ้ย โอ้โหพี่เดียวกูโดนไม่หยุดเลย <laughs> เฮียพี่เดียว เฮ้ย เนี่ยโดนน้ำกระแทกไง โอ้ติดบาเลยฮะ เฟย่ามันไม่มาเล่นข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย โน่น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  ไอ้นายโดนนะเอาปะ เออไอ้นายโดน เฮ้ยเฟย่าแล้วกูจะเล่นเฟย่าไง กูยิงเฟย่าไม่ได้
เกี่ยวยาก
เฟย่ามันบินเนี่ยกูเลี้ยงน้ำไม่ได้
โอ้ยตายได้ เกือบ ไม่ได้แล้ว
มีอันติกันเยอะแยะนะอยากเล่นก็เล่นนะ นายอยากอันติก็อันติพี่เดียวอยากอันติก็อันติ เออสวย เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่ยิงนกให้หน่อย ไอ้นกนี่นี่ไง โดนโดน เออ เฟนจะรวบก่อนหรือจะให้มันระเบิดก่อนก็ได้นี่ที่เห็นเฟนทำเว้ยเมากาวอ่ะ อ๋อ เฮ้ยหลัง โอ้โห จากการมองได้ไหม สวย โอเค เออ เออ บังคับน้ำบังคับน้ำ เจ็ดที่บ้านเอ้ย เฟนไม่จะมีเตียละ มีคนอยู่วะนะเฟน อะไรนายอันติได้อะไรได้นะมันจะจบแล้วเนี่ย อ๋อโอเค เอออันติไปเลย โอเคสวย ปืนมึงยิงแล้วมันชาร์จได้นะ โดมอีกอะ
ไปเล่นล่างดีกว่า ไปเล่นล่างไปเล่นล่าง
เฮ้ยดูม เออดูมตาย
พี่โซครึ่งหลอด ครึ่งหลอด
ไม่พุ่งเป็น damage ไอ้ที่โดดอ่ะ มันจะผลักศัตรูออก ของมึงอะเนี่ยมึงโยนมาอย่างนี้เลยเออ
แม่งตะปูขึ้นมาได้
โอ้ ดูมตายดูมตาย
ตกใจมีคนตาย
เออยิงข้างบนนะ
เขาเล่นข้างล่างอยู่แถวๆนี้
ฮิวแล้ว นายเปลี่ยนนายย้ายที่สายฮะ
เฮ้ยมาตาย อัพอะไรดี
ย้ายเสาย้ายเสาอะไรนะ
อัพอันไหนดีระหว่างหอกกับโล่อะครับ
ก็ เออดูมอหอกก็ได้ง้างง้างรอ
ดูครึ่งหลอดที่คน สวย
เอาหนึ่งนะ
รถเกินเกนจิขึ้นบนรอ ขึ้นบนมา
นายเออมึงปักเสาสักนี้ก็ได้นี่
Step right up.
มีเขาจะมี
โอ้โห ตัวนี้เป็นฮิวทัน
ไปอ่ะ
ดูเข้าไปหาคนดู
นายอย่าเออเอายิง ปืนมึงมันแบบมันชาร์จด้วยนะชาร์จยิงแต่แรงแบบเห็นว่าหลอดสีขาวๆเล็กๆตกเป้าอะเออ
เกนจิอยู่ซ้ายบนเกนจิอยู่ซ้ายบน
เออเห็นแล้วได้แล้ว อ่า คิว ulti จะเป็นยิงแบบมึงจะบินได้อะแล้วมันจะไปยิงแบบยิงระเบิดใส่อะ แล้วมันถมแล้วมันถมแล้ว
มันโหมอยู่ แต่ว่า โอ้โหไปอะไรก็แย่
รอดรอดรอดเราก็รอด
โอ้โหผมรอดโล่ง โดนเมียไม่แอร์เอจ้า
ไม่เป็นไร
ไม่นะพี่เบียร์ โอ้ยโดน
เอาเลยเขาจะ อันตีเลย เออ
ไม่นะ ฮันโซ ไปอยู่
เฮ้ยเฮียกูโดนติด
ไปแล้ว
ได้ได้ได้
กำลังไปนะครับ ทำไมรู้สึกเหมือนดูมโดนคิด
ดูมตายไปแล้ว
ใส่ ใครอยู่ข้างหลัง
ตายตาย
เอจิฮันโซอยู่ด้วยกันงงนั้น
นายคอยย้ายมาแบบเรื่อยๆอะตรงนี้ก็ได้
เนี่ยดูมาแล้วดูมาแล้ว หัวใครเอ่ย
เฮ้ยรถ เออคอยย้ายเสาไปเรื่อย
จูโน่โดน ครึ่งหลอด ใครที่รถอ่ะ
ๆฮะไปที่รถ นี่ไงนี่ไง
ไม่เจอ คือพวกกูก็ไม่ได้ไปไหนนะแต่กูหาไม่เจอมันหายไปแล้ว
เออ
แม่งเก่งจริงเลย
สักพักอยู่ดีมีมังกรมาหายมาเลย
เหมือนมีคนอย่างงี้
กูต่อยไปแล้ว
อ่า
สแกนที่มันแล้ว ดูโผล่เข้า ตรงกลาง ไม่ ผมไม่ถึงที่โทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชนะแล้วเนี่ยชนะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสิน่าจะไฟมันเข้าไปกับ
เออ รถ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 
ไม่มีใครไป
รถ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 เออ
อ่า
กด Q ปุ๊บแล้วมันก็บินนะแล้วก็ยิงแบบกระสุนพระอาทิตย์ไปแล้วแบบว่ามันจะติด mark พระอาทิตย์ แล้วถ้ามึงหรือเพื่อนยิงครบ damage จำนวนหนึ่งอะพระอาทิตย์จะระเบิด อ้าว
เข้ามา
แต่คือพระอาทิตย์คือได้ลูกเดียว
ใช่ยิงได้ลูกเดียว ทำอะไร
จิ
ทำอะไรก็ไม่รู้
รู้แล้ว